จากนั้นก็เปิดกลวย ถวายความเคารพ อ่านตาตั้งฐานานุกรมพระครูสมุห์ทิติพงษ์ฐานวิโร โดยนายเกรียงไกรสุรพินิจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดู อ่านประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นโดยนายเกรียงไกรโดย กำนันตำบลบ้านดูนายวันชัยแสนสิงห์ การขับร้องสารพันยักษ์นะครับเป็นลำดับต่อไป ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับจะเป็นการถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวนห้าสิบรูปเป็นอันเสร็จพิธี นะครับนี่คือกำหนดการที่ผมได้ อ่านนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติ ได้รับทราบไปพร้อมกัน
ใส่อารมณ์เลยเจ้าว่า เอาจำจำจำ จำกับตรงนี้ซับซ้อนกันมาอยู่น้ำกันบ่ว่าเดียวกันบ่ โอ้ยว่าเดียวกัน
ตั้งพิธีถวายแล้วก็ มันจังสิ
ลาอะไรวิทยาบาลเฮ็ดครับเกิดต่อได้หรือว่าเป็นส่งวัดที่วัดคนเลยไปเห็น ให้กำลังใจเนี่ย โอ้ยแล้วท่านเนี่ยมันจะมีเงิน เวลาที่เราไปขอหนุนนี่ เกณฑ์เกณฑ์ของวัดเหล่านี้มัน เกณฑ์
เจ้าทุกรูปนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณพิธี ขอกราบอาราธนาได้เข้านั่งนะครับตามที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ถวายถึงบริเวณพิธีงานเป็นที่เรียบร้อย ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็ จะเข้าสู่พิธีนะครับในการบายศรีสู่ขวัญ
อีกอย่างหนึ่งเกียรติว่า
นะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ขอ อนุญาตเรียนเชิญนะครับ บางท่านก็มีภารกิจที่จะเดินทางไปต่อนะครับ ในวันนี้ก็ถือโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดป่าหวานไฟ
มื้อนี้พวกข้าสิได้มาบายศรีสู่ขวัญให้ พระครูสมุ กิติพงษ์ฐานะวิโรเจ้าอาวาสวัดป่าหวานไฟ และ พระชัดชัย ชัย พุทโธ ชัยพุทโธ ซึ่งท่านได้เป็นเลขาตลอดกาลนานเทินสาธุ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิพุทธัง อายุวัฒนัง ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสัง สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะและพ่อแม่พี่น้องหวังเพิงบารมี ให้ หวังเพิงบารมีขอความดีมาสู่ให้อยู่เย็นให้ฮ้อนพุทธคุณอันสูงล้ำกุศลธรรมให้ล้ำทรงเป็นพระสงฆ์ยอดแก้วแววเหลี่ยมสง่างาม นี่คือวิเศษอุทาตังมีพลังเหลือหลายสิไปถือไปแล้ว สิมีเงินคำแก้วมงคลอันล้ำค่ามียศถาลาภล้นบ่จนแท้แต่ยังใด สิไปเหนือไปใต้ถือไปก็ตามสร้างมีปัญญาใสสว่างแจ้งเห็นหูปองธรรม ไผผู้มีกรรมให้สิสำบายให้สวงเคยเก็บน่วงปวดเหล่าข้าวนี้สิสวงหายน้ำมิดไฟแก้วนี่พามุนีจอมป่าศาสดาบอกแล้วประทานแล้วค่อยสิไป ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฝ่ายเสนีแม่นฝ่ายมุ่งคุณพระจอมมุนพุทธเจ้าว่าให้ผูก แขนพระลูกพระหลานให้โชค
ช่วงของชุดฟ้อนรำนะครับ ก็จากบ้านหวานไฟก็จะเป็นการฟ้อน เฉลิมฉลองควบคู่กันไป นะครับ นะครับจะจะไม่รอ ให้ผูกข้อต่อแขนเสร็จทั้งหมดแล้วมารำอะไรประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติ ได้วันนี้ก็ให้ความเมตตา ในการเดินทางมานะครับร่วมงาน ฉลองนะครับพัดยศ ฐานะนุกรมในพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับซึ่งได้กำหนดจัดขึ้นณวัดป่าหว่านไฟวันนี้ โดยเฉพาะ ชุดฟ้อนรำนะครับในช่วงที่นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านรองประธานสภาท่านธงชัยคำชายนะครับ การโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู นะครับคุณหมอรัตนาพรศรีสารคาม นะครับวันนี้ท่านก็ถือว่าเป็นแม่งานหลักที่แสดงมุทิตาจิตนะครับ ฉลองจากการพัดยศแล้วก็บายศรีสู่ขวัญท่านพระครูสมุทรทิติพงศ์ฐานาวิโล ชุดฟ้อนรำเข้าพร้อมแล้วนะครับให้สัญญาณด้วยนะครับ ให้สัญญาณ จะให้สัญญาณทางฝ่ายเทคนิคนะครับได้ปล่อยเสียง นะครับ ซึ่งเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในวันนี้
เป็นวันดีมีฤกษ์ยามเย็น จึงได้เชิญบายศรี สู่ขวัญกัน ให้ลมเย็น มีทั้งเทียน มาคู่ ให้หอมหวนและสองดิน ตั้งมุตา ปากเจ้าแก้ว หอมระรื่น ชื่นอยู่ใน อัลลา ได้ มา ขอ ลาจะก่อนเอ่ยขอเทวาช่วยรักษาตัว
เอาผูกแขนมาตั้งไว้ข้างหน้าเลยเด้อพ่อเมีย ตายผูกแขนเรามาตั้งไว้ข้างหน้าเลย มาตั้งไว้แขน
เทคเดียวบ่เทคเดียว
นี่ก็คือนะครับ ชุดนางฟ้านะครับชุดนางฟ้านะครับคุณหมอโรสนะครับ คุณหมอรัตนาพรศรีสารคามนะครับ ทุกกิจกรรมนะครับต้องมีท่าน นะครับเพราะว่าท่านเป็นคนของชุมชน นะครับเสริมความเข้มแข็งเราทำทั้งสี่อย่างแล้วครับ พี่น้องชาวตำบลบ้านดู นะครับ ฝ่ายท้องถิ่นท้องที่ ฝ่ายพระคุณเจ้า นะครับร่วมกันบูรณาการกัน ทำคุณงามความดีในองค์พระวิหารสี่ความเมตตานะครับความกรุณาความมุทิตาอุเบกขา เกิดขึ้นแล้วครับ ที่บ้านหว่านไฟ ก็ขอเวลานะครับสักครู่หนึ่ง นะครับกับการแสดงมุทิตาจิต ต่อท่านพระครูทิติพงษ์ฐานวิโร นะครับตลอดทั้งพระฉัตรชัยนะครับ ชัยยพุทโธ ทั้งสองรูปวันนี้ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ ที่อยู่ใน กรอบของพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะได้นำมาซึ่ง นะครับนำสู่ความเจริญความสงบสุข ของสาธารณชน ชาวพุทธของเรา นะครับทั่วสารทิศ หลังจากนะครับที่